นี่ นี่ ใครบอกแล้วว่าพี่จะทิ้ง ยิ้มหน่อยสิ สมัยเนี้ย ต่อให้เราอยู่ไกลแค่ไหนก็ติดต่อกันได้ไม่ใช่เหรอ
จริงเหรอ
จริงสิ
อยู่ห่างขนาดนั้นมันจะเหมือนเดิมไหมจริงเหรอ
เหมือนเดิมสิ อืมว่าแต่ดีไม่ดีนะเดี๋ยวเราพอได้เข้าโรงเรียนใหม่เจอเพื่อนใหม่เจอสังคมใหม่ๆใครบางคนแถวนี้อาจจะลืมพี่ก็ได้มั้ง อืม
วันนี้ป้าไม่อยู่อ่ะ เข้าบ้านก่อนไหม
ใครบอกว่ากูไม่อยู่ ฮะ
ป้า ไหนบอกว่าไปงานศพไง
ก็กูไม่สบายกูก็เลยไม่ไปไง แม่ พอคิดว่ากูจะไม่อยู่บ้านเนี่ยคิดจะแรดเอาผู้ชายเข้าบ้านเลยงั้นเหรอ
ป้า